ครับคลิปนี้เรามากันที่จังหวัด okayama ซึ่งเราเดินทางมาจาก เมืองโอซาก้าใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมงนะ แต่พอมาถึงแล้วก็คุ้มค่ากับการเดินทางนะครับแล้วก็มาพักที่นี่หนึ่งคืน ก็เมือง หรือจังหวัด okayama มีจุดที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลายๆประเทศโดยเฉพาะภายในประเทศนิยมมาท่องเที่ยวกันนั่นก็คือเมืองคุราชิคิ เมืองคุราชิคินะครับเป็นเมืองท่าตั้งแต่สมัยเอโดะในยุคโบราณ ก็มีโกดังสินค้าเก็บสินค้าไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอาหารต่างๆมากมายในยุคอดีต ด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่มีนะครับแม่น้ำทาคาฮาชิไหลผ่าน ที่นี่จึงทั้งการเพาะปลูก ข้าวปลูกพืชผักทางการเกษตรและการค้าขายแลกเปลี่ยนโกดังสินค้า เป็นจุดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากในยุคเอโดะ และเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปตามเวลา เมืองนี้ก็ปรับตัวกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะว่าจะมีอาคารร้านค้ากำแพงสีขาวที่เป็นโกดังเดิมนะครับ ที่นี่เวลาเรามาเที่ยวก็จะเป็นบรรยากาศแบบคลองสามารถมานั่งเรือเที่ยวมีเรือพายไว้บริการนักท่องเที่ยวมีร้านอาหารร้านค้าร้านคาเฟ่มีร้านขายยีนเพราะว่าที่ okayama มีเมืองยีนดัง ก็นำยีน มาขายในบริเวณนี้เพราะฉะนั้นเมืองคุราชิคิ จึงเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับท่านใดมีโอกาส เดินทางไปเที่ยวเขตคันไซโอซาก้าแนะนำนะครับถ้ามีเวลาเผื่อเวลาไปเที่ยวจังหวัด okayama แล้วก็ไปที่เมืองท่าคุราชิคินะครับ จุดท่องเที่ยวนะครับที่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันรวมๆนะครับว่าที่นี่เรียกว่าคุราชิกิบิกัง นะครับก็จะเป็น ส่วนที่เป็นเมืองท่า แล้วก็เราก็จะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์อาคารเก่า หรือว่านำอาคารเก่ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นร้านอาหารเป็น ร้านขายของที่ระลึกของฝากนะครับแล้วก็ทำเป็นร้านคาเฟ่ ร้านนั่งชิลๆทานอาหารเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะได้บรรยากาศโบราณนี่คือรถลากแบบสมัยยุคเอโดะนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลองมาเดินเล่นดูนะครับ ที่ผมทำคลิปนี่ผมไปช่วงเช้าๆนะครับ คนยังไม่พลุกพล่านนะครับ ร้านอาจจะเปิดไม่มากนัก แต่ก็เหมาะกับการเดินถ่ายคลิปนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงสายร้านเปิด สิบโมงเป็นต้นไป คนเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในที่เป็นส่วนที่เป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีที่เขาตกแต่ง เพราะว่าที่นี่ก็จะมีนำร่มมาตกแต่งริมคลอง กลางคืนก็มีการเปิด light up แล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่ผ้ายีนโด่งดังนะครับ ยีนหลายๆยี่ห้อก็มีจุดกำเนิดจากเมืองนี้ เพราะฉะนั้นป้ายร้านค้าส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะทำจากผ้ายีนนะครับ เหมาะกับการมาเดินเล่นเดินเที่ยวนะครับ เมืองคลองนะครับ ก็ท่านใดมาเที่ยวแถวเขตคันไซโอซาก้าอะไรเงี้ยก็เลยมาอีกนิดนึงครับ แนะนำนะครับ okayama คุราชิคินะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วย ชมแล้วดูแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ โดโมอาริกาโตโกไซมัส แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมคลิปสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆต่อไปนะครับ
ไอ้รุ่นเป็ดใช่ไหมนุ่น
ขอบคุณครับผม
รู้ว่าจะถ่ายรูปมัน
บ๊ายบาย แล้วพบกับคลิปต่อไปนะครับ ปากซอยมีร้านไอติมอร่อยอยู่
ไปสอง